เรียนท่านประธานที่เคารพ ผมรณวริศ ปริยฉัตรตระกูลสมาชิกวุฒิสภา กับเรียน ทางคณะกรรมาธิการที่จัดทำในเรื่องนี้นะครับ ผมว่า เป็น งานวิจัยอีกชิ้นหนึ่ง ที่มีคุณค่านะครับเพราะว่าได้พูดถึงเรื่องที่ทันสมัยและพัฒนาหลายเรื่องนะครับที่มีความทันสมัยแต่ไม่พัฒนานะครับ ผมอยากจะ ให้เราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมา แล้วเขาก็ได้เป็นเหตุการณ์อีกหน้าหนึ่งนะครับที่เขา ประกาศและก็จารึกไว้ในเรื่องของความหลากหลายทางเพศเนี่ยนะครับผมขออนุญาตท่านประธานที่จะใช้คำที่สื่อมวลชนและก็สังคมเขาพูดถึงกันก็คือวันกระเทยผ่านศึก นะครับซึ่งคำนี้เนี่ยนะครับเมื่อพูดออกไปแล้วเนี่ยนะครับตามที่ติดตามข่าวเนี่ยนะครับน้องๆที่มี บุคลิกนะครับที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยที่เราเรียกกันว่ากระเทยเนี่ยเขายอมรับได้เป็นคำที่เป็นสากลและเป็นคำที่บ่งบอกความเป็นตัวตนของเขานะครับและสังคมก็ยอมรับนะครับแล้วผมเองก็คล้อยตามแล้วก็ยอมรับเรื่องอะไรครับ ยอมรับว่าหนึ่งเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเรายอมรับว่ามันเป็นความรุนแรงเป็นเหตุทะเลาะวิวาทนะครับ แต่สิ่งที่เปรียบเทียบไม่เห็นคือวันนั้นไม่มีการใช้อาวุธเลย นะครับไม่มีการใช้อาวุธ นะครับเขามีความเป็นสุภาพบุรุษแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราดูเหตุทะเลาะวิวาทจากชายแท้เนี่ยนะครับวันนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับไม่รู้จะมีระเบิดมีปืนมีมีดมีอาวุธออกมาหลากหลายนะครับอันนั้นคือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเขาออกมายอมรับนะครับยกมือยอมรับกับตำรวจว่าเขา นะครับเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะทั้งเป็นผู้ที่ทำร้ายและก็ถูกทำร้ายอันนี้ก็ถือว่า เขาแสดงออกอย่างชัดเจนมีความเป็นสุภาพบุรุษนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สบายใจในการที่จะทำ สำนวนคดีแล้วเขาก็ยอมเสียค่าปรับนะครับยอมเสียค่าปรับสบายๆนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงในเอกสารฉบับนี้นะครับผมขออนุญาต เป็นการแสดงความคิดเห็นนะครับอาจจะไม่ใช่ข้อเสนอแนะนะครับว่า ในเชิงสังคมมิติเนี่ยกลุ่มบุคคลเหล่านี้เนี่ย ที่เราเรียกว่ามีความหลากหลายทางเพศเนี่ยนะครับ มาสังคมวันนี้เนี่ยต้องยอมรับครับ ต้องยอมรับแต่การยอมรับนะครับเป็นการยอมรับในความเป็นตัวตนของบุคคลนั้นนะครับซึ่งการยอมรับในลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับจะก่อให้เกิด ภาวะการแยกแยะอย่างเหมาะสมและเท่าเทียม อย่างเช่นในห้องเรียนห้องหนึ่งนะครับ อาจจะมีเด็กผู้หญิง ที่มีพฤติกรรมออกเหมือนกับเด็กชายอาจจะมีเด็กชายที่มีพฤติกรรม ออกมาเหมือนกับเด็กหญิงทั้งที่ออกมาตรงๆแล้วก็ หลบๆซ่อนๆไม่กล้าแสดงออกอันนั้นมันแยกแยะไม่ออกและการทำความเข้าใจการจัดกระบวนการเรียนรู้ในห้องเรียนนั้นๆเนี่ยจะเกิดปัญหาขึ้นมาทันทีแต่การยอมรับในลักษณะเชิงสังคมมิติแบบนี้จะก่อให้เกิดการแยกแยะและก็เกิดความเท่าเทียมแล้วเราสามารถที่จะดึงเอาสมรรถนะของตัวบุคคลเหล่านั้นเนี่ยออกมาเป็นประโยชน์กับสังคมประเทศชาติบ้านเมืองได้มากกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ย ก็ชี้ให้เห็นนะครับว่าในการยอมรับในลักษณะอย่างนี้นะครับ เราจะต้องยอมรับต่อไปอีกว่าเราจะยอมรับบุคคลเนี่ย นะครับไม่ว่าจะอยู่ในสถานศึกษาหรือจบการศึกษาแล้วจะเข้าทำงานในสถานประกอบการหรือแม้แต่ในส่วนราชการเนี่ยนะครับ เรายอมรับบุคคลที่ความสามารถ เรายอมรับบุคคลในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมก็คือความเป็นคนดีไม่ได้มองไปที่เพศสภาพเขาจะอยู่ในเพศสภาพใดนะครับชาติกำเนิดกับเพศสภาพมันอาจจะไม่ตรงกันแต่เขาเป็นคนดีครับ ตรงนั้นมากกว่าที่สังคมนี้ต้องการนะครับไม่อยากให้มองว่า กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศ เอาเรื่องเพศเอาเรื่องของเซ็กส์ มาเป็นตัวชี้ขาดมาเป็นตัวกำหนดชีวิตไม่ได้อยู่ได้ด้วยเรื่องนี้เรื่องเดียว สังคมที่สงบสุข จะอยู่ได้ด้วยการยอมรับและบุคคลที่มีความรู้ความสามารถและก็มีคุณธรรมจริยธรรมก็คือความเป็นคนดีนั่นเอง นะครับ กระทรวงศึกษาธิการ นะครับยังบอกไว้ว่าผลผลิตของกระทรวงศึกษาธิการนักเรียนจะต้องเป็นคนเก่งคนดีและมีความสุข ถ้าเพศสภาพไม่ตรงกับชาติกำเนิด มีความหลากหลายทางเพศแล้วถูกรังเกียจ ผมว่าถึงเราจะมีคนเก่งเราอาจจะไม่ได้คนดีแล้วเขาก็อาจจะอยู่อย่างไม่มีความสุขเมื่อเขาไม่มีความสุขเราก็อาจจะไม่มีความสุขตามไปด้วยนะครับเรื่องหนึ่งในเรื่องของวิถีชีวิตนะครับหลายคู่ที่อยู่ด้วยกัน ชายอยู่กับชายหญิงอยู่กับหญิง เขาไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนคนอื่นที่มองเข้าไปเขามีความรู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาเราจะไม่เรียกกลุ่มเหล่านี้ว่าเป็นคู่สมรสนะครับแต่เขาเป็นคู่ชีวิตครับท่านประธานครับเขาเป็นคู่ชีวิตเขาอยากมีลูกเขาอาจจะไปรับเด็กมาเลี้ยงซึ่งก็เป็นการสร้างโอกาสให้เด็กคนนั้นในลักษณะที่เป็นบุตรบุญธรรมแล้วเขาก็อยู่ด้วยกันมีความรักความผูกพันมีความกตัญญูกตเวทีแต่วันหนึ่ง คนใดคนหนึ่งจากไป นะครับทั้งคู่นี้จะต้องแยกทางกันใช่ไหมแล้วสิ่งที่สร้างสมมาธุรกิจกิจการนะครับรถราบ้านช่อง ก็ต้องเป็นภาระของพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายมานั่งเถียงกันแล้วคำสุดท้ายก็จะบอกว่า คุณไม่ใช่สามีภรรยากันอย่างนั้นหรือ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ไม่ยุติธรรมไม่ถูกต้องแล้วเด็กคนที่เอามาเลี้ยงเนี่ยจะอยู่ยังไง นะครับ รวมไปถึงสวัสดิการนะครับคนหนึ่งทำธุรกิจคนหนึ่งอาจจะรับราชการ นะครับถ้าระเบียบราชการให้เบิกค่ารักษาพยาบาลของคู่สมรสก็ย่อมที่จะให้เบิกค่ารักษาพยาบาลของคู่ชีวิตได้เช่นเดียวกัน เพื่อให้เกิดความมั่นคง ของชีวิตคู่ นะครับเขาเป็นคู่ชีวิตครับ ในทางตรงกันข้ามถ้าเรามองเห็นปัญหาด้วยความลึกซึ้งในเรื่องนี้นะคู่สมรสมีปัญหามากกว่าคู่ชีวิตเยอะแยะนะครับหย่าร้าง ล่วงละเมิด กระทำความรุนแรงในครอบครัวเกิดขึ้นบ่อยครั้งที่เราเห็นกันอยู่เป็นจำนวนมากในสภาพสังคมปัจจุบัน นะครับ อีกประการหนึ่งนะครับการผ่าตัด เมื่อการผ่าตัดเปลี่ยนแปลงเพศสภาพไปแล้ว ยิ่ง ไม่ตรงกับชาติกำเนิดแล้วในบัตรประชาชนเนี่ยนะครับก็ระบุไว้นะครับ สมมุติว่าผู้ชายไปผ่าตัดนะครับแปลงเพศ เป็นผู้หญิงแต่บัตรประชาชนยังเขียนว่านายตรงนี้นะครับมันสร้างการยอมรับยาก ทีนี้เราจะไปเปลี่ยนแปลงผมไม่เห็นด้วยที่จะไปเปลี่ยนแปลงเพศคำนำหน้าชื่อตามเพศสภาพก็ให้ใช้คำนำหน้านามตามชาติ ตามเพศสภาพไม่ใช่ชาติกำเนิดนะผมไม่ยอมรับที่จะไปให้เปลี่ยนแปลงชาติกำเนิดนะสมมติว่าใช้คำว่านาย นะครับนายแต่ให้มีวงเล็บหรือคำอะไรก็ได้ต่อท้าย ซึ่งระบุแสดงตัวตนว่าเขาผ่าตัดมาเขาแปลงเพศมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับบุคคลเหล่านี้เขารับได้ แล้วเมื่อระบุไปอย่างชัดเจนเพื่อให้สังคมยอมรับ นะครับเราต้องยอมรับนะครับบุคคลเหล่านี้บางทีทำงานด้วยกันนี่ผมยังอายเลยนะครับความรู้ความสามารถและความ กล้าในการตัดสินใจบางทีเขาดีกว่าเราอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ นะครับ ขอชื่นชมคณะทำงานที่หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเพราะว่ามันเป็นความจริงในสังคมนะครับเป็นเรื่องที่ทันสมัยแล้วก็มีการ พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับกราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ